บ่ลืมเลือน ยามมาเดือนสองลาสองเฮาเคยว่าบ่ลืมสัญญาฮักตายร่มใส ยามนกจากมา
การได้รำในชุดนี้ครับศิลปะวัฒนธรรมจากทางภาคอีสาน
ไอ้จ้ายังห่วงอะไร เสียงแคนคาใจยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
มีทั้งหนุ่มหมอแคน
ยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
สาว นางไห เดี๋ยวสังเกตหมอแคนตรงกลางครับวันนี้ ถามว่าเป็นความประสงค์ของทางเจ้าภาพหรือไม่ ไม่ใช่ครับ เป็นความประสงค์ของเขาเอง ว่าที่วันนี้เขาจะออกมาโชว์ลำแคนหน้าเวที
หาดูได้ยากนะครับ
โอ้ ฮักเอ่ยก่อนไอ้เคยเมาสั่ง ฮักอายบ่จืดบ่จางมันแค่อายสั่งดูแล
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับน้องเอส ปราชญา
มันแค่
หรือว่าน้องเอสเพชรดาราครับ พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
บ่ ยามมาเดือนสองลาสองเฮาเคยว่าบ่ลืมสัญญา
และสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับ
ใส่
รับขวานนาตาดนตรีเป็นความประสงค์ของพระเอกสอนรามครับ บอกว่าพรุ่งนี้จะขอดูพระเอกน้องเอสรำพม่ารำขวาน
เสียงแคนคาใจยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
โอ้โห
ยังคิดฮอดอาย
ต้องมาดูให้ได้นะครับ
หัวหน้าสั่งมาแล้วน้องเอสจัดให้ โอ้โห